มี ulti แล้วนะมี ulti แล้วนะมี ulti แล้วนะเอาเปล่าในป้อมเลยเปล่าในป้อมเลยเปล่า
เอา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 
Infinity
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วเฮ้ย
<laughs>
ไม่ใช่แล้ว สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bacon Remix Channel นะครับตอนนี้นะครับเราเดินทางมาสู่ห้าสิบเจ็ดดาวระหว่างที่เดินทางนะครับผมมี comp ที่เอาไว้เก็บดาวดาวฟรีเอาง่ายๆดาวโคตรฟรีอ่ะฟรีสัสๆอ่ะ combo นี้นะครับเป็น combo แก้ตัวละครอย่างบิลโลนะครับหรือว่า jungle ปลาฉลามของเรานะครับซึ่งปวดหัวมากนะครับสำหรับใน rank นะครับแบนทุกตานะครับ second pick นั่นก็คือเด็กต้านะครับใครบอกพี่เด็กต้ามันจะแก้ปลาฉลามได้ไงอุ้ยหลอกทำคลิปอีกแล้วเดี๋ยวไปดูคลิปนะครับเป็น combo นะครับเราไม่ใช่เด็กต้าคนเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูของเด็กต้าก่อนนะครับว่าเราใช้ item อะไรบ้างนะครับเด็กต้านะครับผมจะใช้เป็น boots ลด cooldown นะครับเพราะว่าเราจะใช้เป็นเด็กต้าดอเรียดังนั้น boots ลด cooldown เนี่ยจะทำให้ดอเรียของเราเนี่ยไม่แบกรับ cooldown ของเด็กต้ามากนะครับ Spear of Longinus นะครับดาบอึดดาบสองร้อยดาบคีแล้วก็เกาะเกิดนะครับดาบคีเนี่ยถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนเป็นอะไรก็เรื่องของคุณเป็นเอ่อโอมิอาร์มก็ได้อยากถ้าอยากเป็นโอมิอาร์มนะผมแนะนำให้ใช้เป็นคีนะครับตาม item แรกนะครับ boots ลด cooldown Spear of Longinus นะครับแล้วก็ The Diminisher นะครับจะได้ลด cooldown ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ The Diminisher เนี่ย item ดาบอึดของเรานะครับเอาไว้กดตอน ulti ครั้งที่สองหมดนะครับดาบสองร้อยดาบคีนะครับเป็น item รีด damage สูงสุดนะครับอันนี้ผมจะให้วิธีสไตล์การเล่นเนี่ยคุณต้องไม่ติ๋มคุณจะต้องวิ่งเข้าไปเลยวิ่งเข้าแบบไหนต้องไปดูในคลิปนะต้องวิ่งเข้าแบบนี้นะไม่งั้นไม่มีประโยชน์นะเพราะว่าเราจะแบบดึงดอเรียมาใช้ยาวนะครับวิ่งเข้าแบบใช้ว่าไงดีวะไอเจมใช้คำว่าไงวะวิ่งแบบไหนดีวะหน้าด้านไหม
วิ่งแบบไม่สนใจใคร
เออแบบหน้าด้านอ่ะแบบเอ้ยพ่อมเอ้ยเขาอยู่สี่คนทำไงอ่า เสนอเหงือกเข้าไปเลยนะครับเสนอเหงือกเข้าไปเลยนะครับต้องเล่นแบบนี้พลังแฝงนะครับผมแนะนำให้เป็นไม่ใช่แนะนำต้องใช้นะครับต้องใช้นกกระจิบนะครับพลังแฝงต้องใช้นกกระจิบเท่านั้นนะครับพลังแฝงรองก็ใช้เป็นตีแรงนะครับใช้เป็นตีแรงนะครับเพราะว่าเราจะเป็นสายแรงเลยนะครับใช้เซตนี้เลยนะครับ rune ผมใช้เป็นอัตรา critical สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับใช้เป็น flicker ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับนะจริงๆปล่อยปลาฉลามแม่งดาวฟรีนะครับฝาก Richman Shop ไว้หน่อยครับ Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมเกม ROV บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือนเติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทางแถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และ LINE เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้นเด็กต้านะครับอย่าลืมเอานกกระจิบมาด้วยนะเออสำคัญและเราจะไม่กลัวปลาฉลามเลยนะครับแต่เราอาจจะกลัวอาเลสเตอร์แต่ไม่ต้องห่วงหรอกเรามีอมตะอยู่แล้วมึงรู้ปะเวลาลูอี้เขากด ulti เรียกเพื่อนอะแล้วเรากด warp อะอเลสเตอร์สามารถ cancel ได้นะไอเจม
ใช่เหรอ
เออมัน cancel ulti กูได้ได้ปะแบบว่าถ้ามันจับกูกูไม่สามารถกด ulti ได้อะ ulti กูไม่ใช้งานอะ
ไม่ได้นะเพราะมันเป็นบัฟบัอันติพี่อะ
แน่ใจนะ
แน่ใจ
เดี๋ยวไปลองดูแล้วกัน
มันเซอร์ติพี่ได้ก็ไม่ต้องเล่นกันละ
ก็มา cancel ulti ลูอี้ได้นะโอเคตอนนี้นะครับเราอยู่กับน้องเจเจสันนะครับผมตัวปลอมติดตามผมแล้วก็ติดตามน้องด้วยนะครับฝากช่วยๆกันนะครับคนละไม้คนละมือ ผมต้องออกบูทลด cooldown นะครับเพราะว่าจะได้ไม่เป็นภาระของตัวละครของดอเรียเกินไปนะครับ
พอหมดหมดหลอดแล้วแว้น
แล้วก็มี stack ตีเร็วด้วยนะ
จบเริ่มเอ่อเริ่มล่างนะ
เปลี่ยนแม่งไปเลยเปลี่ยนแม่งไปเลย เฮ้ยฉลามเหรอ ไหวเหรอวะ ฮะเอา
เพราะว่ามีฮิวยังไงล่ะ
เฮ้ย ไม่ได้ว่ะฝากฮิวกูได้ปะ เผื่อเจ็บ โอเคเวลสี่แล้วนะครับ เราไม่ต้องกลัวนะครับเล่น combo นี้นะครับเพราะว่าเด็กต้าเนี่ยมันปรับตอนที่มันปรับมาเนี่ยมันไม่สามารถตายได้แล้ว
ยังไม่มีอันติให้เนอะ
เออ
รีเลือด
จ้า เราต้องกลับเงาวะอ้าวเงาอยู่ไหนวะ
รีรีอันติให้ละ
เงาไอ้มูหลาดอยู่ไหนวะ โอ้โหอยู่ตรงบ
โอ้ยู
เจอแล้ว คือแบบเราก็บวกไปแบบไม่สนอะไรอ่ะแล้วถ้าแล้วถ้าเลือกกูเต็มกดดับอื่นอีกรอบหนึ่งอย่างนี้ดีป่ะเออกูอยากได้นี่เลยว่ะเจมสปินน่ะเหมือนปลาไหลอ่ะสปินตีอ่ะจำได้ป้ายุคสปินตีอ่ะ
สปินแพดดีมันไม่ค่อยดีดิ
โอ้จะร้องเอาดูดิ ดูละไม่เอาละ เลื่อยตกใส่หัวเว้ย อ๋อต้องไปเลี้ยงบนวะ เอาไหมเอาไหมเอาไหมอืมอืมอืม
อินฟินิตี้
และกูยังมีอีกก๊อกหนึ่งด้วยนะ เดี๋ยวเราไปปวดบนกัน มันต้องมาช่วยเปล่า อ่าเรียบร้อยมันอยากมาช่วยนะ เนี่ยกูลากกลับมามึงดูดิ
นะ
แล้วกูลากกลับมาเป็นไงกูลากกลับมากูลากกลับมาได้ทำไม เฮ้ย ดูความตีเร็วกวัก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 ของตีเร็วกี่ชิ้นเจมดู อะไรกูลากกลับมาตีกูลาก อะไรเอ้าเอ้า
โอ้โหฟิกเลย เมียนติแล้วนะเมียนติแล้วนะเมียนติแล้วนะเอาเปล่าในป้อมเลยเปล่าในป้อมเลยเปล่า
เอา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 
Infinity
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วเฮ้ย
<laughs>
ไม่ใช่แล้ว
เลือดเต็มแล้ว
แล้วเต็มละ เกมกูได้ item มึงดู item กูดาบอึด หรือเรียกอีกง่ายๆคือดาบสิ้นหวัง
ห้าวิห้าวิ แล้วเงินก็ไม่มีอนิเมะ
มันโกงตรงมี stack ตีไวเว้ยมันเลยใช้นกกระจิบได้มันเลยแรงเว้ยเนี่ยเอา
ลีสันตี้
อ่ะดูอ่ะคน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 ดูวิเคราะห์เอาเองเอาเองเลยนะ
<laughs>
ไม่ใช่โดนคนดูวิเคราะห์เลย เฮ้ย เฮ้ยประชามันเก่งนะเห็นไหมเห็นไหมมันเก่งนะไอเจมดูดูถ่ายทอดสดดูมันเก่งนะเนี่ยดูดิมันฆ่าหมดเลยนะ เขาเก่งนะตายแล้วเจฟิตโกงเกิน ดับ อาจจะบอกให้ดูว่าเขาเก่งนะไม่ใช่แบบข้ามแบบเป็นง่อยนะพี่โกงพิการ ตัวมันโกงจริง จริงๆกับผมรู้มานานแล้วครับแต่น้องที่แบบว่าเก็บดาวด้วยกันเขาบอกว่าพี่ เก็บไว้ก่อนให้ผมล่าดาวก่อนนะครับเราก็เลยมาทำชานิดหน่อยนะครับ เมื่อกี้กูดูไม่ออกว่ะว่าแอนติกูแบบ ว่าเสร็จหรือยังหรือยังไม่เสร็จหรืออะไรวะหลอดมันงงอะหลอดสองอะ
มันบั๊กก่อนเหรอสองอ่ะ
เปล่ากูกดดับอื่นแล้วกูงง
ไม่นี่ หรอ
แง่ แง่ อ่ะจับจับอ่ะจับอ่ะจับจับ อ่ะจับจับจับ แอนติเสร็จแล้วแอนติเสร็จแล้ว มีอีกอันหนึ่งมีกล้องหนึ่ง อยู่ไหน ไม่เจอว่ะ กูดาวผมแอนติค่อนข้างที่จะไวนะครับทำให้ไม่เป็นภาระของดอเรียมากนะครับ แอนติกี่วิเจม
สิบเอ็ดวิ
จากสิบเอ็ดวิเนี่ยใช้ได้อีกรอบแล้ว โดนนะนะไปทืบโดนนะนะเอาไหมเอาปะ เลื้อนปะ
เลื่อนยังไงอ่ะ
เลื้อนป้อมล่างเนี่ยเอาไหม
มันมาอีกแล้ว
อันที่ไอ้รอบแรกไปแล้ว เดี๋ยวรอบสอง หมดละ
หมดแล้วนะหมดแล้วนะหมดแล้ว
หมดละเนี่ยครับ
ยังมันกลัวแล้วอ่ะ
สามารถ สามารถแทงได้ครับดอเรียดอเรียเด็กต้า นี่คือโดนไอเลเตอร์จับนะ เฮ้ยไอเจม ตัวแก้เลเตอร์
โรเลเตอร์จะไม่ตายเหรอ
เออ ก็ให้ไอ้ไอ้คู่นี้วิ่งเข้าไปเลยเนี่ย นี่เพื่อนผมเป็นง่อยนะถ้าเพื่อนผมแบบว่าเป็นงานนะ บ้ากว่านี้อีก
โดนอยู่ห้าวิขั้นต่ำอ่ะเพื่อนยืนดู <laughs> พร้อม
พร้อมกันอย่างนี้เลยอย่า ไอเจม
หันหัน
อย่า <laughs> ยังเหลือยังเหลือยังเหลือฉันยังเหลือ
หมดเลย
เอ้า mega kill กู
งงหลอด เห็นหลอดขึ้น
อ่ะนี่นะครับ combo แก้ปลาฉลามเราจะได้ไม่ต้องกลัวอีกต่อไปนะครับผมจริงๆแล้วผมมองว่ามันอาจจะไม่ได้แก้ปลาฉลามด้วยซ้ำมันอาจจะแก้ทุกตัวสู้ยังไง อืมเอ้ยได้ เอ็ม วี พี ได้ไงวะเจมส์
โอ้โหอะไรก็แปลกละ
เดี๋ยวเราไปดู damage กันนะครับว่า combo นี้ทำ damage เป็นเท่าไหร่นะครับ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับตัวนี้นะครับเล่นคนเดียวแทงคนเดียวนะครับเล่นคนเดียวแทงคนเดียวนะครับใครที่มีเพื่อนกันแค่สองคนนะครับปล่อยปลาฉลามฝั่งตรงข้ามก็จะต้อง first ปลาฉลามอยู่แล้วนะครับสำหรับ second pick เราก็จะได้ดอเรียมานะครับดอเรียส่วนใหญ่เนี่ยแรงๆสูงๆเนี่ยถูย impact น่าดูเลยนะครับโอเค item ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามผมและก็เจสันด้วยนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับไปแล้วทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ